ทำทะดำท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 ำ เอามาดู บักทองเพชรเจอกับพี่บัว เจ้ากอไก่สั่งตกมันเด้อเสียไว้นะ สั่งตกมันเลยนี่ เบิ้งวะไหลปึ๊บปึ๊บ
ร่างกาย
ธุระ
ลำอย่างเดียวอีกได้
หนาฝนเด้นะธรรมดาหนาฝน
โอ้ว่าสิย่างแล้วมันบ่ทันสม ไอ้รอบไป
โหเอาเลยเอาเลย
คนนำ
ฝนจะตกแล้วนะครับ เฮ้ยพายฟุกก็ทำอะไรอะ ฟุกทำอะไรอะ เขาให้นอนลงแล้วค่อยขึ้นนะครับ พายฟุกอะ
เดินทาง
ปักแล้วบ่มีแรงได้รุ่น
เอ้า น้องเพชรก็อยากเดินด้วย โอ้ว่าจะมาเล่นกับพี่บัว
น้องเพชรไม่ไปเดินกับอาบ่ อาบ่เพื่อนอาบ่
ตอนไหนจะเดิน
ผู้ใด แซม เขายางย้ำเสาแล้วมือย้ำแรงมือย้ำแรง
มื้อนี้บ่มีหมู่
โนทำอะไรอ่ะ โนอย่าขี้โกงเลยโน โนทำอะไร โนทำอะไรอ่ะ ท่าอะไร พรุ่งนี้เช้านะครับก็จะไป อะไรอ่ะ พาพี่แซมไป ไปไหนอ่ะ พรุ่งนี้น้องๆพรุ่งนี้นะมาแต่6 โมงนะน้อง งั้น เฮ้ยบัวเริ่มมีเห่าแล้วลืม ต้องฉีดเห่าให้บัวนะ จากตัวเล็กทุกวันตัวโตแล้ว มาเล็กมาเล็ก มันจะหักนะลูก เสามันจะหักนะลูก โอบเสาให้บัวเปล่าวะ ห้าหัว เอาเหล็กอันนี้ออกโอบเสาให้บัวถูนี่เปล่าวะ พี่บัวครับ พี่บัวครับ อ๋อฝั่งนั้นชื่อไม่ให้จับอีกเนาะ นี่ค่อยอยากจะปล่อยนะ เหล็กอันนี้มันเคืองเหรอมันเคียง เดี๋ยวผมจะเอาออกให้เอาไหมครับ ผมจะเอาออกให้ครับ มันไม่สวยเลยเหล็ก ตัวใหญ่มากนะพี่บัว สัก พอเป็นหนุ่มนี่ก็เป็นหนุ่มเลยนะ หมดจากเป็นเด็กแล้วเนี่ย ตกมันนิดๆหน่อยๆผิวหนังตึงมาก
มา โอ้ย ฮะ เดี๋ยวนะ มา
อะไรครับผมฟังไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวนะ
ผมฟังไม่รู้เรื่องครับ อะอ้วน อะอ้วน อ้วนทำอะไรอ้วนจกอะไรอ้วน เอาใครมาขอกินน้ำไวเตอร์เหรอ สิเด้อ ปะคือจับ ตามภาษาบัวแล้วนะปะคือจับ อ่ะอ้วนอ่ะอ้วน ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน ไอ้หนุ่มตกมันมา2-3 ปีแล้วนะครับ ตกมันมา3 ปีแล้ว ตอนนี้ผมอายุ จะ9 ปีแล้วนะครับ ปีหน้าก็10 ขวบแล้ว10แล้วก็เท่าไหร่11 12 13 14 15 16 17 18ลูกกี่ตัวเนาะนี่ พอ18ตัวแล้วเนี่ย อย่าลืมนะครับผมฝากกด ไปไล ฝากกด แชร์กดติดตามด้วยนะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับในดูเสร็จแล้วก็ใต้คอมเมนต์นะครับ ได้เลยนะแม่ ขอหัวใจเขียวหน่อยนะครับขอหัวใจเขียวหน่อย ขอหัวใจเขียวให้บัวหน่อยครับ โอเคนะครับ แม่ครับผม ฝากสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีครับ